ล่าสุดนะคะ เพื่อนเมย์คนหนึ่งอ่ะเพิ่งขายของออนไลน์ใช่ไหมแล้วนางอ่ะก็ได้รับ SMS บอกว่าจากกรมสรรพากรให้ไปยื่นเสียภาษีประจำปีอะไรอย่างเงี้ยสักอย่าง แล้วนางอ่ะคือตกใจมาก เพราะว่านางอ่ะหนึ่งเพิ่งเริ่มขายใช่ไหมคะบวกกับนางก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วย แล้วนางก็แบบแคปส่งมาให้เพื่อนในกลุ่มไลน์ดูโชคดีมากที่นางบอกว่านางยังไม่ได้ทำอะไรเลย นางเพิ่งแคปข้อความส่งมาให้ดูเลย
เมย์ก็เลยรีบแคปหน้าข่าวนี้รีบส่งให้เพื่อนเลยจ้ารีบบอกนางเลยว่ามันคือข่าวปลอมจ้ะสาว หน่วยงานสรรพากรนะเขาไม่ส่ง SMS แบบนี้ โดยกรมสรรพากรจะใช้ชื่อ Eleven New นะคะในการส่ง SMS เพื่อใช้สำหรับการยืนยันตัวตนในการเข้าสู่ระบบบริการทางอิเล็กทรอนิกส์ของกรมสรรพากร หรือแจ้งการส่งเอกสารประกอบการขอคืนภาษีเท่านั้น เพราะฉะนั้น SMS ที่นางได้ก็คือปลอมจบ แล้วล่าสุดเมย์ก็เลยรีบส่งเว็บนี้ให้เพื่อนนะคะ แล้วก็บอกนางเลยว่าเอาไว้เช็คอัปเดตข่าวสารต่างๆ พวก fake news ข่าวปลอมข่าวจริงต่างๆ เนี่ย จะได้ไม่ต้องมาโดนหลอก เพราะว่าที่บ้านเมย์ก็คือโหลดหน้าเว็บนี้ไว้ใน iPad ที่บ้านแล้วจ้า จะได้อัปเดตกันทั้งครอบครัว